หลบปึ๊บปึ๊บหลบหลบปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบหมดหลบหมดประมาณนี้
ต่อไปไป
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเราเอวหวานดีวะ
แต่ระวังน้ำไปจากบนเยอะเรียบร้อยโดนปิด
อยู่ไหนอยู่ไหน
มันอยู่
มันน้อย กี่วันก็ตัวเมียนซะแล้ว
อ้า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่โดนเว้ย เราเอลพิวกัน
พงไพร
มีผิวอะ
มีทุกสิ่งที่ต้องการ
ฮะ นี่โอ้ยโดนแหละ
ใครที่กำลังจะเติมเกม ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ มีเกมยอดฮิตมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Free Fire หรือ rov แม้กระทั่งบัตรเติมเกมออนไลน์เขาก็มีเหมือนกัน บริการไว สะดวกปลอดภัย คุ้มค่า ต้องเว็บเติมเกมขั้นเทพเท่านั้นครับ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี rov ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มี ไอ ดี ให้เลือกมากมาย พร้อม skin rare อีกเพียบ การันตีผู้ติดตามเพจถึง สองแสน คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ
โอ้ย มันขึ้นบนแล้วนะ
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
คุยว่าแค่เราหลบหมดเลย
อืม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไปละไปมาเจาะเลือดเป็นแค่นี้แหละ เดียวกลาง
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
ยันไปยันไป
แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มือของข้า
เล่นบนไหวปะ
เปื้อนเลือดอีกแล้ว
ตัวมันเลดอะ ไหวนะไหวนะผมมาผมมา
โจมตี
เฮ้ยเจอ เฮ้ยสวยสวยสวยเล่นดิเล่นดิ เข้ามากับ
ยกสองสยองขวัญ
ออฟเลน สวย โปรดว่ะ
เปิดปันดีวะ มานาหมดแล้ว
ต้องหลับเมื่อกระแสความมืดจางหาย
โอ้โห
แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
เดี๋ยวมามานาหมด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ชึบชึบ พันหก รวยอยู่เว้ย
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
ไปไหม
เอาดิน้อง
โจมตี
เอาไปน้องเอาไป ใช่ ใช่เดี๋ยว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ฮะเอ๊ะ
สวยมาก
มันมากันหมดเลยที่รัก
อืม
หยานเจ็บมากเลือดแต่ข้อเดียว
ใช่ครับ
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
ติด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 
เกมนี้ย้ำเล่นออฟเลย
อ้อ
จุดไหน เอาน่าจะแย่เลยปะ
อุ๊ย
หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง
ยกไม่โดน มันเข้าโบเธอไปนะ อุ๊ยอ้าว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย
super creep กำลัง
ร้าน
อุ๊ยชิบหายแล้ว
ถูกส่ง
อะไรโดนใจให้มันเดินถอยกลับโอ๊ยชิบหายแล้ว อ้ว
แกแค้นให้
ของเราถูกโจมตี
ข้ามาที่รักสวยมาก
หลบปึ๊บปึ๊บหลบหลบปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบหมดหลบหมดประมาณนี้
ต่อไป
ระวัง
ป๊า
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
ด
เอวผิว Elandorr เอวหวาน
ป๊าด เราได้สามป้อมเลยนะเนี่ย
โอ้โหโหโห Elandorr เอวหวานอยู่วะ
พักเสิร์ฟปปลาสดๆ
จริง เราเอวหวานอยู่วะ
เอฟกลางมาครับ
skill item โจมตีป้อมศัตรูเลย
รถบนก็มาครับ
เยี่ยม
โจมตี
ความมืดจาง
กิลเดอร์
แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
หาเล่นได้ปะวะ
skill item cooldown อยู่
แต่ระวังนะมันไปจากบนเยอะเรียบร้อยโดนปิด
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไปอยู่
มันเอาเอวหวานดีวะเชี่ย
เย้
หวานไม่หวานก็ดูเอาแล้วกัน
เงี้ยว
เนี่ยมีพลิต
อุ๊ย
อุ้ยสวย มีเกาะมาพอดี
ไม่ได้ตายเพราะว่า
เกาะแห่งสวรรค์
ตีนะ ตายเพราะป้อมตี
นี่หลบ โอ้โห เออ
กำลังมานะ
เยี่ยม
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เว้ย สวย
เย้ กลับมาสิวะ
จริง หวานยกโมดอ่ะ
จริง
ถึงข้าบ้างหรือเปล่า
ว่าเหรียญทองวะ
ฟันได้เหรียญเงิน
เกมไวจริงครับ หยบแต่ดิบ Elandorr มานี่เกมไวจวดเลย